เมื่อพระเจ้าบุเรงนองยึดเชียงใหม่ได้แล้วก็ได้ปราบไปทั่วล้านนา และได้ตั้งให้พระเป็นเจ้าแม่กุครองเชียงใหม่เป็นใหญ่ในล้านนาดังเดิม จนถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ก็เกิดสงครามช้างเผือกระหว่างพม่ากับอยุธยา พระเป็นเจ้าแม่กุไม่ยอมส่งกองทัพไปช่วยพม่ารบจึงถูกตั้งข้อหาว่าเป็นกบฏ พระเจ้าบุเรงนองจึงถอดพระเป็นเจ้าแม่กุ ออกจากพระราชบัลลังก์ล้านนา และพาตัวไปหงสาวดีเป็นการลงทัณฑ์ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด หลังจากนั้นพระเจ้าบุเรงนองจึงตั้งให้พระนางวิสุทธิเทวีคติยนารีผู้มีเชื้อสายราชวงศ์มังรายครองล้านนาต่อ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พม่าเข้ายึดอยุธยาได้สำเร็จ และในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าบุเรงนองได้ส่งพระราชโอรสของ